ตุนมากะพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากะพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผม ซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่ 1 เท่าตัวเท่านั้นนะครับ แต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับ ตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผม
ก็แค่ไม่ได้อัพ cri ที่เหลือจะอัพอะไรก็อัพไปเลยฮะ คนที่ถามเรื่อง Attack อันนี้ต้อง balance อันนั้นเท่าไหร่อันนู้น ผมแนะนำให้ดูคลิปย้อนหลังที่เป็นคลิปความรู้ของผมทั้งหมดก่อนครับ ผมว่าถ้าคุณดูทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณจะไม่เกิดคำถาม คุณจะไม่เกิดคำถามแน่นอนผมมั่นใจ นะรบกวนนะ ทนายเจาะเลี้ยงอะไรเลี้ยงหมาครับ หมาก็ได้โพลิ่งก็ได้ เกมปรับใหม่ห้ามออกก่อนจบคือถ้าเจอคนเก่งห้ามออกแล้วใช่ไหมใช่ครับก็ต้องให้เขาฆ่า ก็คือฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตาย ก็น่าจะห้ามออกครับก็ต้องวิ่งไปตายอย่างเดียว ดูแล้วไม่เข้าใจโอเคโอเคนั่นอย่างนั้นได้ครับค่าแท็ก 9,000 เจาะกับพีโบนัสต้องประมาณไหนถึงจะเห็นผลดี คำว่า balance ก็คือ ต้องให้มันพอๆกันครับ ดูจากค่านี้นะสมมติคุณจะดูค่าสมมติคุณจะดูค่าสมมติคุณจะดูค่า Final P ใช่ป่ะ คุณก็ดูค่า Final P ตรงนี้127ใช่ไหมอ่ะ Final P ก็ดูแค่ค่าเดียวแต่สมมติคุณจะดูเจาะ มันจะมี pen ใช่ป่ะ pen อ่ะ P pen จะกลายเป็น Final Pen ด้วยอ่ะ P pen ก็คือ24คุณมี 4% จาก P pen นะ Final Pen 4% แล้วก็มี Final Pen เท่าไหร่อ่ะ เนี่ยคุณต้องเอาเนี่ยค่าเปอร์เซ็นต์2อันเนี้ยระหว่าง100กว่ากับ100กว่าเนี่ยมา balance กันให้มันอยู่พอๆกัน ให้มันอยู่เลี่ยๆกันถึงจะดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมันอยู่เลี่ยๆกันแล้วคุณไปลองยิงแล้วคุณจดไว้คุณไปลองยิงกบคุณไปลองยิงบอสคุณไปลองยิงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หุ่นฟาง ยิงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หุ่นฟางแล้วคุณจดค่าไว้ หลังจากนั้นคุณไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งที่คุณก็คิดว่ามันน่าจะดีเหมือนกันแล้วคุณก็ไปลอง นั่นนะฮะคือสิ่งสำคัญที่สุด ชุดม่วงในกิลคุณเลือกอะไรเลือกเกราะครับ ถ้าอัพคลิกในวุ้นเงาไปแล้วแก้ได้ไหมแก้ได้ครับ มันก็เหมือนสมมติเวลาคุณถอดของคลิออกหมดเลยคุณจะเหลือ final cri เท่าไหร่30ได้ไหมคุณอาจจะเหลือ final cri สัก30ที่มันเกิดจากการอัพอาวุธเงาคำถามผมคือ ค่า final cri 30% ที่เกิดจากอาวุธเงามันทำให้คุณยิง cri หรือเปล่า
จะเห็นกู
เพราะทุกวันนี้ final cri ประมาณ90คุณยังยิงไม่ cri เลยแล้วถ้ามันเหลือ30คุณจะ cri ไหม โอเคป่ะ แล้วทำไมใครมาสวนหยามกู 1.1 วิแล้วหายไปเนี่ย อ๋อกด support ให้ครับทำของ mage ด้วยครับผม
กองหลัง
กูจะทำของ mage ยังไง ได้ครับได้เดี๋ยวซิปมาเลยก็ได้ฮะคุณวิรพัฒน์คุณวิรเอาจริงๆนะใครที่อยากจะถามแบบส่วนตัวโดยที่ถามหน้าไลน์แล้วไม่ตอบเนี่ยคุณทัก message เลย message ผมตอบทุกคน ไม่มีพลาดแม้แต่คนเดียว ถาม ถ้าจะพิมพ์มาคือคุณพิมพ์ให้เสร็จอ่ะขอโทษนะครับ ใส่ภาพใส่อะไรให้เสร็จ พยายามอย่าทักมาแล้วพิมพ์ว่า สะดวกคุยไหมครับ แล้วมึงรอกูตอบมา6 ชั่วโมงแล้วกูตอบมาสะดวกครับแล้วมึงก็ งั้นขอถามอะไรได้ไหมครับแล้วมึงรออีก6 ชั่วโมงกูค่อยตอบว่าครับ มึงถึงจะเริ่มถามได้ ถามมาเลยมึงพิมพ์ยาวๆมาทีเดียวเลย ใส่ให้เสร็จไล่ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวกูดูทีเดียวเดี๋ยวกูตอบทีเดียวจบเลย อย่าส่งขยักขย่อน
เอา สวยสวยสวย สวย เล่นเอา บ้องจัด
เหตุ วิธีการเลือกจริงๆแล้ววิธีการเลือกชุดเมอร์ฟี่เนี่ย หลักการที่ง่ายๆที่สุดมันเป็นหลักคิด หลักการในการเลือกชุดเมอร์ฟี่ที่ง่ายที่สุดก็คือ เวลาคุณอยู่ใน KVM คุณโดนอาชีพไหน แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บที่สุดหรืออาชีพนั้น คือผมไม่รู้ว่าในเซิร์ฟเวอร์คุณอาจจะมีสุลต่านที่เป็น wizard คุณอาจจะเป็นสุลต่านที่เป็น snipe นึกออกปะ snipe เนี่ยคุณต้องใช้ P ใช่ป่ะกัน physical นักเวทคุณต้องใช้ M ใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยหลักในการคิดในการเลือกชุดเมอร์ฟี่ก็คือเวลาคุณเข้า KVM แล้วคุณเจอปาร์ตี้ไหนที่มันเป็นปัญหาสำหรับคุณ คุณก็เลือกอันนั้น โอเค แต่ถ้าเกิดว่าคุณผมจะเอาผ้าคลุมครับพี่เพราะผมเจอ snipe ยิงบ่อยเพราะว่าเอาผ้าคลุมเนี่ยได้ทั้งป้องกันและได้เลือดเพิ่มด้วยก็โอเค พี่ผมเลือกเป็นเกราะครับเพราะว่าเกราะเนี่ยได้ทั้ง ป้องกัน physical แล้วก็ป้องกัน magic ผมไม่ได้อยากได้เลือดมากพี่เพราะว่าเลือดผมมาเยอะอยู่แล้วผมโอเคผมมีชุดวาอยู่ชุดวาก็บวกเลือดเหมือนกัน เห็นไหม มันมีเหตุและผลในตัวมันมีเหตุและผลในตัวในการเลือก โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งถามผมเลย แล้วคุณก็เลือกไม่ผิดด้วยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ของคุณน่ะ คุณมีปัญหากับไหนกับอาชีพไหนอย่างผมอะ อย่างสมมติอย่างผม อัพเกราะเนี่ยตีบวกอัพเกรดเกราะเนี่ยมันมี90 90 90ใช่ปะผ้าคลุม90เกราะ90รองเท้า90ผมเลือกอัพเกรดเกราะก่อนลองมาก็คือผ้าคลุม คำถามอ้าวทำไมพี่ถึงอัพผ้าคลุมก่อนล่ะครับในเมื่อ Knight เนี่ยค่า M Defense มันน้อยไม่ใช่เหรอ ถูกปะ Knight เนี่ย M Defense น้อยถูกปะ
เฮด
อ๋อที่ผมเลือกอัพเกราะกับผ้าคลุมก่อนเพราะว่าผมมีปัญหากับโรเจอร์ครับโอเค แค่นั้นเอง ผมก็เลยเลือกอัพที่มันเป็นการโจมตีกายภาพก่อนเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยพวกที่ยิงหนักๆเนี่ยเป็นพวกโจมตีกายภาพหมดเลยไม่มีสายเวทเลย แค่นั้นเอง
เออ
ทนายเจาะสุ่มกาชาได้ไข่ดาว ควรใส่ไหมไม่ควรครับย่อยไปเลย ทักแชทที่ไหนแฟนเพจบุ๊กนะครับ16ใน Facebook ครับ
ออกก็ได้นะ
ทักใน Facebook ครับ เกาะนี่หมายถึงเสื้อเหรอ เกาะก็คือเสื้อดิผ้าคลุมก็คือผ้าคลุมดิ ธนูมือเดียวกับธนูสองมือชิบหายมีธนูมือเดียวด้วยวะ
มา ที่
คนลองนึกสภาพอะว่ากบเวล65
ตามเล่นได้
ถ้ากบเวล65กบตายห่าไปแล้วเอาจริง เนี่ยถ้ากบ65เนี่ยกบนอนแล้ว กบไปหวันแล้วเอาจริง
ลอง ลอง ตายหา
ขึ้น
ถึงชั้น100ไหม คืออะไรวะ ในคลิปอาวุธเงาอัพยังไงอัพยังไงไปดูใน Q&A ได้ครับไปดูในผมมีรู้สึกว่าผมจะทำคลิปอาวุธเงาแล้วนะ คุณลองไปดูใน YouTube ผมมีคลิปอาวุธเงาอยู่ละเอียดครับไปดูได้เลย วิสองมือดูดเลือด 35% ใส่การ์ดเอก้าจะเหมาะไหมฮะเลือดจะน้อยไปไหม คุณเล่นวิสาย CC เหรอคุณถึงจะใส่การ์ดเอก้าสาย CC หมายถึงคุณเล่นวิสายที่มันแบบ เน้นป่วนน่ะเหรอ แบบนี้ดีแล้วคุณยังได้มาช่วยกันยิงให้มันแบบรู้สึกว่าคือถ้าบอสมันอ่อนนะมันจะไม่หนุกเว้ยที่ผมเลิกเล่น ROM อ่ะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าบอสมันอ่อนมากเลยคือแบบ คือบอสแม่งแทง 2-3 ทีตายแล้วอ่ะ มันแบบนี่บอสเหรอคือบอสมันต้องแบบว่า feeling บอสอ่ะแบบลุมๆหน่อยอ่ะ
ดันป้อมไม่ไหวหรอ
คิดยังไงกับการปรับ GVG พูดไปแล้วครับ คิดว่าปรับทำเหี้ยอะไรเนี่ยไร้สาระชิบหาย
ตายเกิดอะ ความไหนก็ได้ แต่ ต้องดูแมปด้วย กลางระวังนะแอกมันอยู่กลางมือ
ทักแชทไปแล้วโอเคเดี๋ยวคุยกันนะครับไว้จบร้อยลงก่อนลงร้อยก่อนไม่ใช่ลงร้อย ลงไลฟ์ครับ
นูคูดาว มันพร้อมเล่นล่างมั้ย ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรกูพร้อม แต่มันรู้ว่า
วาร์ปลง
ไม่แน่ใจ
มันดัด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 
แอกวาร์ปอะถอยมาเลยถอยมาเลยล่างอะ ถอยมาถอยมา
จริงๆผมก็คิดอย่างนั้นนะ คุณแคปฮับบอกว่าผมคิดว่าบอสเวลเยอะดีกว่าต่อให้เวลน้อยไปตีไม่ทันเวลเยอะ ไม่ติดเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังได้เข้าร่วมผมก็คิดอย่างนั้นนะผมรู้สึกว่า บอสเวลน้อยๆเนี่ยถ้าเราไปตีไม่ทันนะเราไม่ได้เหรียญเลยนะคือเราไปเสียเที่ยวเลยนะเราไม่ได้รางวัลเข้าร่วมด้วยนะ แต่ถ้าบอสเวลเยอะเนี่ย มันยังได้เหรียญมันยังได้อะไรบ้างถึงแม้จะไม่ได้โอกาสสุ่มจิ๊กซอว์แต่ว่าก็ยังได้พอยังพอได้เหรียญนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ผมว่ามันโอเคกว่าแต่แล้วแต่ GM ผมไงก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียส มีใครเวลตันหรือยังอ๋อยังไม่มีครับเวลตัน90ฮะ สัตว์ขี่มีตัวอะไรบ้างมีหมดทุกตัวยกเว้นช้างครับ ช้างไม่มีเพราะว่าสุ่มลอตเตอรี่ไม่ได้
R2 R3 ควยแสกลูกมึงอะ
ตอนนี้ต้องการ พืชไหนเป็นพิเศษไหมครับไม่ต้องการครับเพราะว่าไม่ได้ออฟแมวแล้วครับไม่ต้องการอะไรที่เป็นออฟแมวแล้วครับ
ด้วย
สวยครับ
ถ้าแบบเวลบวก10ก็ยังดีก็ผมว่ากำลังดี ถ้ามันแบบ เวลโลบวก10ผมเห็นด้วย สัก75ผมว่ากำลังดี75เนี่ยกำลังกลางๆบอสไม่โหดไป แล้วก็แบบคนพอจะแท้งไหว
แม่งเลยดวงกูไปสัส
เอาไปเอาไป
แม่งเอาไป
ออฟแม่กับการทำอะไรก่อนดีทำอะไรก่อนก็ได้ครับ ขี่จักรยานให้ดูหน่อยไม่มีจักรยานยังทำไม่เสร็จครับ นี่ไม่ได้รีบอะไรเนี่ย ผมยังไม่ได้ซื้อเวลครับ ผมยังไม่ได้ซื้อเวลคำถามคือทำไมไม่ซื้อเพราะว่า ไม่รู้จะซื้อไปทำไม ครับแค่นั้นเอง ไม่รู้จะซื้อไปทำไม ครับ เลือดเท่าไหร่1,000,000ฮะ
รีพอร์ตเป็ดคิงอะ
คีเท่าไหร่ครับดูครั้งแรก หมายถึงว่าคีแรงเท่าไหร่หรือว่าคี final คีเท่าไหร่ครับ
มีวิชั่น
บอยมันอยู่ไหนวะ
มาวอยมา แอ๊ก
มึงอยู่กิวเดียวกับกูแล้วมึงก็ทับที่กู มึงอยู่กิวเดียวกับกูแล้วมึงก็มายืนทับที่กู มึงกิวเดียวกับกูจริงปะเนี่ย
แอ๊กก็เดินขึ้นมาตรงโพงเลยมา
ข้อดีของไนท์ฮอกคืออะไรครับพี่
เอสเคกี้ว่ะ
แทงแรงมั้ง
อ้าว
ไม่รู้สิ
กองมีเกิดไม่ใช่เหรอ
มีมาดาวมีมาดาว ได้
เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบไนท์ฮอกเท่าไหร่อ่ะ
กูดาวเกิดหรือกูดาวสตัน
ไม่ย้ายเซิร์ฟย้ายไม่ได้ครับเพราะว่า
ก็วิ่งมา
ปาร์ตี้ผมอยู่เซิร์ฟนี้หมดเลยเห็นไหมเนี่ย
อยู่ขึ้นก็กัน
นี่ก็ตี้ผมนี่ก็ตี้ผมเห็นไหม
มันเอา
ตี้ผมมันอยู่เซิร์ฟนี้หมดเลยอ่ะ
ไอ้แบงค์เอาลูกแก้วไปถือลูกแก้วตัง
ก็เลยย้ายไม่ได้ ซึ่งเปลี่ยนประดับมาใช้ระดับ strength แล้ว cri น้อยมากเลย
นบเอาแหวนลิงไป
ต้องเพิ่มตรงไหนดีครับไม่อยากใส่การ์ด
เยอะเยอะ
ถ้าเพิ่มในอาวุธเงาไม่ได้มันก็ไม่มีตัวเลือกอื่นนอกจากกลับไปใช้แบบเดิม หรือไม่ก็ใส่การ์ดครับ เล่นเซิร์ฟไหนอโยยา ขอติดตามเป็นแนวทางขอบคุณครับ cri เท่าไหร่ที่ตีอยู่หมายถึงผม damage เท่าไหร่ใช่ไหม ที่ตีอยู่เมื่อกี้4.5 ล้านครับ ผมคีมอน4.5 ล้านครับ
ปล่อยกูตายปล่อยกูตายไม่ต้องช่วย กูต้องเล่นอย่างนั้น
ลงร้อยเริ่ม1กับ41ได้ของเหมือนกันไหมครับได้รับของตอนได้ของเหมือนกันครับ
สู้ได้สู้ได้ เดียว
ได้ของเหมือนกันได้ของเท่ากันฮะ
สติ๊กแว็ก
reduction หักกับอะไร
สวยชุบไป
ไม่รอ
อันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่เห็นเหมือนว่า reduction น่าจะหักจากพวก
อาตีเข้านบตีเข้า
ดูก่อน
สวย
สวยแล้วเนี่ยสวยแล้ว
เฮ้ยกดผิดอะ
เออขวาขวาขวา
เดี๋ยวต่อครับ
reduction น่าจะหักกับพวก
ไงมัน
Final
เออ
P damage bonus นะ reduction อะถ้าให้เดานะ
กูจะวิ่งเอาจะบี้จะบันหน้าเข้าไปไม่งั้นพวกมึงก็เล่นไม่ได้